ดูคน
यो देखाएर लान्छ भन्ने
ดูคนที่ จะไหลมาไปงานศิวราตรี
นะ
यो यस्तै देखाएर लान्छ भन्ने।
โอ้โหคนเนี่ยเนี่ยคนมองไปทางนี้ไม่ใช่ น้อยเลย
आज यो यस्तो स्पेसल दिन भयो कि
สุด ลูกหูลูกตานะ
अँ,
झन् यो यो सधैँ हुँदैन यस्तो हेर्न पाउँदैन नि होइन।
เดิน กันมานั่นน่ะ
पाउँदैन एक वर्षमा।
เดิน
यो हेरेर कि उनीहरूले ठुलो कुरा
เดินกันมาอย่างนี้ ไม่ใช่น้อยน้อยนะคนเดินเป็นแถวแถว สุดลูกหูลูกตา
เคยไปเจอที่พาราณสีนะ
นี่ก็
วันขอลูก
คน
ไปกันอย่างนี้แหละ
เออ เขาไปงาน วันศิวราตรีกันไปเนืองแน่นกันไปอัดกันอยู่นั่นแหละ เออวันนี้แล้ว
ไม่จะไปนั่ง นอนที่ไหนกัน
โอ้โห
เขาไม่นอนนะเขาก็แห่กันไปแห่กันมา
เออ
แกกันจะ
अब एयरपोर्टतिर लाग्ने कि
อ๋อทุกคนเท่านั้นเขาแห่มาถนน
उता
ร้อง เพลงเต้น
यहीँ घुमेर बस्ने,
แค่ถนนเส้นนี้นะ
รำ
यहीँ घुमेर बस्ने कि
ใครจะทำอะไรก็อะไรของเขา
อะไร ไม่รู้กี่ถนน
उता पनि बाटो बोल्नु मजा लाग्छ।
ไปที่นั่น
ไปเจอหมอดีใจแล้ว
คนแต่งชุดอย่างนี้ก็มีเนี่ย
पानी खानु पऱ्यो एकदमै।
เออ
อาจารย์ดรหินอะไรที่เขาขายเนี่ย
ไหนนะ
นี่เลยนี่เลย
นี่นะเขาไปงานวันศิวราตรีกันไม่ธรรมดาเนี่ยคนเดินกัน
อ่า
เออถ้าเมื่อวานเนี่ยเราได้ มีโอกาสได้ไปชมก่อนไปดูก่อนไปเห็นสถานที่ ก่อนถ้าไปวันนี้ก็หมดสิทธิ์แล้วเนี่ยคนมันไหลเข้าไปตั้งแต่ เยอะเยอะจริงๆเยอะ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 จริงๆอ่า วันนี้เป็นวัน แต่งงานของพระศิวะเขาว่าอย่างนั้น <laughs> เด็กมากั้นถนนปิดถนนก็ไม่ผิด
พวกคนหลามไหลมุ่งสู่
เออ
วัดสุปฏินาถ ฉลองวัน ศิวราตรี
เออสถานที่นั่นก็มีพระฤาษีแล้วก็มีเผาศพกัน อ่าเขาก็บอกว่าเป็นที่
ไปกัน
เอ่อไปแสวงบุญกันได้บุญกัน เฉพาะวันนี้นะวันนี้วัน โอ้โห
วันนี้หน้าคนน่าจะเป็นล้าน
มาเฉพาะวัน ไป คนไม่ได้น้อยแต่เป็น
เนี่ยดูเนี่ยพวกเนี่ยมุ่งหน้าสู่
เออไม่ธรรมดาเขา
งานศิวราตรี ไปกันอย่างนี้
เออ ก็เดินไปของใครของมัน
เด็กแดงแดงกันไป
อ่า คนไม่ธรรมดา
เข้าคนแก่ ไป ไปขอพร เรียกว่าไปขอพร ไปขอ
เออ โอ้โหนี่ไหลกันไปไหลกันไป
เรียกเลย ข้างนอก
เดินนะเดินกันไม่รู้เดินมาจากไหนกัน
ภายนอก
มากนักหนาคน
นี่ห่างจาก จุดที่งานนั้นประมาณสองกิโล
คนไม่รู้มาจากไหน
สองกิโลจากตรงนี้เดินไป
จากนี้ไปถึงถึงสถานที่นะครับสองกิโลเนาะในขณะนี้ก็คน
ได้ได้ได้นั่นเนี่ยนะนะครับ
เออ
คนมุ่งไปสู่จุดเดียวกันครับครับครับ
เหมือนกับที่ถนนราชดำเนิน
เออ
ไปโน่นงานสงกรานต์อะไรเงี้ยเห็นไหมคนก็
เออ เออ
ไอ้ยำใจใช่
อะไรที่ยัง
ไปเล่นน้ำน้ำสงกรานต์แถวไอ้ราชดำเนินไหม
อ่า
ผมตั้งแต่ต้นอ่ะโอ้
โอ้สงกรานต์เหรอ
แบบ
อ่า
กันเลย
हामी धुम्मारै घुमेर जाउँ,
เออ
यताबाट सक्दैन जान्छ।
เนี่ย
यसो ऊ निस्किएर उता जानु मिल्दैन?
हँ?
यता उताबाट स्वाट्टै उता
उताबाट कहाँ जानु?
बाटो छ कि छैन?
เออ
छैन।
ल जसरी भए
โอ้เนี่ย
अहिले सब साढे दुई भइसक्यो होइन?
ऊ के अरे गाह्रो होला फेरि।
चार चार अगाडि पुग्नु चार अगाडि
โอ้รถเขาขี่รถรถบัสมาแล้วมาลงตรงนี้ได้หลวงพ่อเดินแล้วก็เดินเดินไปเนี่ยเนี่ยรถกำลังลง
एयरपोर्ट जानु।
รถเข้า
เออเนี่ยเนี่ยรถจอดตรงนี้เขาก็เดินลงจากรถวัดรถบัสกัน อ๋อเดินเป็นเน่เน่เน่ เดินลงจากรถกันแน่น เวลาเขามาจากรถก็ รถคันหนึ่งบรรทุกแน่นเลย
ไม่เข้า
โอ้โห
ตำรวจเข้าไม่ได้
เออ เขาให้หยุดตรงนั้นแล้วก็เดินเข้าไป
อยู่นี่แหละ
ไปเข้าไปงาน
ที่เขารถ
เอาพวกเราก็หลุดจากจุด คนเยอะๆมาแล้ว เอาแค่นี้ก่อนนะก็
ให้ดู
เออ
ของปากของคอ
เออ